ถึงแม้ว่าทรังค์กับโกเท็นจะเป็นเด็กและขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ แต่ทำไมทั้งสองถึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ง่ายกว่ารุ่นพ่ออย่างโกคูกับเบจิต้า หรืออย่างพี่ชายแบบโกฮังก็ตาม เป็นเพราะอะไรกันไปรับชมกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องดราก้อนบอลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ วันนี้ผม Danny จะพาแฟนๆดราก้อนบอลไปรับชมข้อมูล insight กันว่าทำไมเด็กๆถึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ไวกว่าคนอื่น สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมาย เมื่อเราลองย้อนกลับไปดูเรื่องดราก้อนบอล Z ตอนนั้นทรังค์อายุได้แค่ 8 ขวบ ส่วนโกเท็นอายุเพียง 7 ขวบ ทำไมถึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ ซึ่งคน generation ก่อนๆอย่างโกคูก็ยังทำไม่ได้ ตัวโกคูเองแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ก็เมื่ออายุ 20 ปีไปแล้ว หลังจากภาคเซลเวลาได้ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วเป็นเวลาหลายปี เราจะได้เห็นโกฮังในวัยรุ่น พร้อมกับลูกชายคนที่สองของโกคู อย่างโกเท็น และทั้งในวัยเยาว์โกฮังประหลาดใจมากที่พบว่าโกเท็นสามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ โดยที่เขาก็ไม่เคยรู้มาก่อน และดูเหมือนว่าทรังค์ก็สามารถบรรลุซุปเปอร์ไซย่าได้เช่นกัน และเนื่องจากเด็กทั้งสองคนมีระดับพลังงานที่สูงอย่างน่าตกใจ โกคูและพิกโกโร่ได้พาทั้งสองคนไปฝึกฝน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับจอมมารบู ต่อมาทั้งสองได้ฟิวชั่นกันเป็นโกเทนคูสซึ่งพลังของโกเทนคูสนั้นมากพอที่จะแปลงร่างได้ถึงระดับซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 เลยทีเดียว การที่โกเทนและทรังค์สามารถแข็งแกร่งขึ้นในช่วงระยะเวลาอันสั้นๆนี้กลับกลายเป็นประเด็นที่สร้างความสับสนให้กับแฟนๆดราก้อนบอล โดยแฟนๆบางกลุ่มได้กล่าวว่าการที่ผู้แต่งสร้างโกเทนกับทรังค์ขึ้นมาและแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ง่ายๆ ถือว่าเป็นการด้อยค่าซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่า เพราะกว่าคนรุ่นก่อนๆจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ ทั้งโกคูและเบจิต้าก็ต้องผ่านการต่อสู้และฝึกอย่างหนัก รวมถึงเฉียดตายมาหลายครั้งกว่าจะไปถึงระดับนั้นได้ อย่างไรก็ตามนะครับผู้แต่งอย่างอาจารย์โทริยาม่าอากิระได้ออกมาอธิบายว่าโกเทนและทรังค์ดึงพลังออกมาได้อย่างไรจนแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ สาเหตุนั้นก็มาจากซูเปอร์ไซย่าเซลหรือเอสเซลนั่นเองครับ ซึ่งในซีรีส์หรือมังงะนั้นไม่ได้พูดถึง แต่จะถูกระบุไว้ในนิตยสารเฉพาะกิจที่อธิบายโดยอาจารย์โทริยาม่านะครับ โดยอาจารย์ได้กล่าวว่าตัวเอสเซลเป็นตัวการสำคัญต่อความสามารถในการแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ หากชาวไซย่ามีเอสเซลไม่เพียงพอ ก็ไม่สามารถบรรลุเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เลย ไม่ว่าจะฝึกฝนหนักขนาดไหนก็ตาม ส่วนชาวไซย่าที่มีจิตใจอ่อนโยน มีแนวโน้มว่าสามารถเพิ่ม S-Cell ของตัวเองได้ โดยโกฮังและทรังค์ได้รับการถ่ายทอด S-Cell จำนวนมากจากโกคู รวมถึงเบจิต้าด้วยเช่นกัน โดยสันนิษฐานว่าโกเท็นและทรังค์ได้รับ S-Cell มากกว่าโกฮังที่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ตอน 9 ขวบ ถึงแม้อายุโกฮังในการเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับ โกเท็นและทรังค์เนี่ยจะต่างกันแค่ 1-2 ปีเท่านั้น แต่ลองคิดดูว่าโกฮังมีความได้เปรียบเรื่องประสบการณ์การต่อสู้อันทรหด ไม่ว่าจะเป็นกับนัปป้าเบจิต้าลีคูม ในทางตรงกันข้ามโกเท็นกับทรังค์เสียเปรียบด้านประสบการณ์ต่อสู้ และเติบโตมาอย่างสงบสุข แต่เป็นซุปเปอร์ไซย่าได้เร็วกว่า ก็เพราะว่าได้รับการถ่ายทอด S-Cell จำนวนมากกว่านั่นเองครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่โกเท็นกับทรังค์เป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่ตอนเด็กก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก โดยอาจารย์โทริยาม่าได้กล่าวว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นน้อยกว่าดาวเบจิต้ามากๆๆๆซึ่งโกฮังเองก็ได้รับประโยชน์จากจุดนี้ด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับ ช่วยให้เราพอเข้าใจได้ว่าทำไมโกเท็นกับทรังค์ถึงแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่ยังเด็กๆ และมีพลังอันมหาศาล แม้หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะครับที่ทรังค์กับโกเท็นเนี่ยจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่เด็ก แต่ในช่วงดราก้อนบอล Z ช่วงจอมมารบูก็ได้พิสูจน์แล้วว่าทั้งโกเท็นและทรังค์ถือเป็นความหวังในตอนนั้นในการสู้กับจอมมารบู ส่วนในภาคดราก้อนบอล ซุปเปอร์ทั้งสองถูกลดบทบาทลง และยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 2 ได้หรือยัง อย่าลืมติดตามชมกันในดราก้อนบอล ซุปเปอร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาในช่องผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้ภาพ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ